ศรัทธาอย่างเดียวก็กลายเป็นงมงายได้ ต้องประกอบด้วยสติปัญญาด้วยนะ เพราะฉะนั้น ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญา ไม่ใช่อาศัยศรัทธาหรือความเชื่ออย่างเดียว ที่เราจะ ลงทุนทำอะไรก็ตาม นะ เราก็ต้องศึกษาให้ถ่องแท้เข้าใจพอสมควร เราค่อยตัดสินใจไม่ใช่ว่า เอาความเห็นตัวเอง อย่างเดียวไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นแนวทางของพุทธศาสนาของเรา ถึง เป็น แนวทางแห่งสติปัญญาไม่ใช่ แนวทางให้เชื่ออย่างเดียวงั้นพระพุทธเจ้าก็เลยตั้งกาลามสูตรขึ้นมา เห็นไหมอย่าพึงเชื่อสิ่งเล่าสืบๆต่อกันมา อย่าพึงเชื่อแม้แต่มีในตำรา เห็นไหม อย่าพึงเชื่อแม้แต่ คนนั้นเป็นครูของเรา อย่าพึงเชื่อแม้แต่มีในตำรา เห็นไหมให้เธอปฏิบัติแล้ว ได้ผล เธอพึงเชื่อสิ่งนั้น เห็นไหมพระองค์ไม่ได้สอนให้ศรัทธาอย่างเดียวนะศรัทธาอย่างเดียวเป็นงมงายได้
ให้รู้ด้วยตัวเองด้วย
ใช่เหมือนเขาบอกว่าไฟร้อนเนี่ยถ้าเราไม่รู้เนี่ยจริงไหม เราอย่าพึงเชื่อเมื่อเราเห็นไฟว่าเอ้ยนั่นก็ไฟนะแต่ว่าเราเมื่อเราเข้าไปใกล้ไฟมันมีความร้อนเราพึงเชื่อแบบนั้นไม่ใช่ว่าได้ยินเขาเล่ามาก็จะเชื่ออย่างเดียวไม่ได้ หลวงตาเคยอุปมาศาสนาพุทธของพวกเราเนี่ย เปรียบเหมือนเราฟังเพลงเนี่ย เราฟังจนถึงวันตาย เราก็ไม่ได้เป็นนักร้อง เราต้องฝึกร้องเพลง
เข้าใจง่ายมากเลย
จริงไหม ใช่ศาสนาพุทธเราไปอ่านในตำราอย่างเดียวไม่ได้
เออ
หลวงตาเคยอุปมาว่าเหมือนเราอ่านฉลากยาแต่ไม่ยอมกินยามันรักษาโรคไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติลงมือเอาธรรมะเอาคำสอนนั้นลงมือทำก่อน เมื่อเกิดผลแล้วเรียกว่ามรรคคือการปฏิบัติผลคือสิ่งที่เราได้รับ เราพึงเชื่อสิ่งที่เราได้รับ จริงไหมอย่าเอาความสงสัยนั้นไปยัดเยียดให้คนอื่น เมื่อตัวเองสงสัยอยู่ความสงสัยนั้นนะ ไป พูดไปเล่าให้คนอื่นฟังนะแม้แต่ตัวเราสงสัยอยู่มันจะผิดพลาดได้ จำไว้
ไหมครับ
คำว่าจะจริงจังนะทุกอย่างไม่จริง
เออ
ซึ่งความว่าไม่จริงเนี่ยก็หมายความว่าเรื่องว่าอนิจจังนั่นเอง
เออ
อนิจจังพระพุทธเจ้าสอนอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังนี่หมายถึงไม่เที่ยงไม่จริง นะ เพราะฉะนั้นตัวเราก็ไม่มีแต่มันไม่จริงมาแต่ต้น เราเกิดมาเนี่ย แม้แต่ชื่อเราก็พ่อแม่ตั้งให้ไม่ใช่เป็นสมมุติ เราก็จริงจังนะ ชีวิตนี้ เห็นไหม เราคิดว่าเรามีเราจริงๆเหรอ อย่างเงี้ยประมาณนี้มันลึกซึ้งกว่านั้นอีก
อ๋อ ทุกข์ก็ไม่จริงใช่ไหม
ไม่จริง
เออ
นะสุขก็ไม่จริงมันจะทุกข์ทั้งวันทั้งปีไม่ได้
ครับ
เห็นไหมมึงไม่อยากให้มันหายมันก็หายเอาสิ
แล้ว แล้วจะอยู่กับทั้ง ทุกข์ทั้งสุขเนี่ยประมาณไหนได้ครับ
ประมาณเรารู้มัน นะ ไม่ใช่ถ้าเรามีสติเราก็จะรู้ทุกข์ ถ้าเราไม่มีสติเราก็จะเป็นทุกข์ มันอยู่ตรงนี้เราว่ามันไม่จริงเราทำหน้าที่ของเราแค่นี้ นะ
โอ้โห
เข้าใจไหม ทุกอย่างนะมันไม่จริงหรอกมันเป็นเพียงอารมณ์ที่ผ่านมาและผ่านไปถ้าในทางศาสนาเรียกว่าอนิจจังนั่นเอง
อืม
แม้แต่ตัวหลวงตาเองเนี่ยมันจริงที่ไหนอะ จริงไหมเดี๋ยวเราก็ตายแล้ว
ครับ
นะจริงไหม เห็นไหม เราเคยเห็นไหมพ่อแม่เราก็ไปหมดแล้ว จริงที่ไหนล่ะเอามาให้ดูเลยสิ อย่างเมื่อวานนี้มีจริงไหมล่ะ มีจริงแต่เอามาให้กูดูหน่อยสิ ไงเขาบอกพบก่อนไม่มี เมื่อวานไม่มีไหมล่ะ พรุ่งนี้มีไหม มันก็มีแต่เอามาให้กูดูสิก็เหมือนกับชาติหน้านี่แหละ นะ
อืม
จริงไหมเพราะฉะนั้นปัจจุบันคือความจริงเราสร้างเหตุในปัจจุบันมากกว่าไม่ใช่ไปแก้อดีตไม่ต้องไปหวังอนาคตปัจจุบันนี่คือความจริงนี่พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้